สวัสดีครับ รายงานสดจาก ดอยช้างนะครับ ตอนนี้ล้อเดียวเจียงฮาย เราหลงป่านะฮะ
ลอยเป็นจุดๆ จัวจัวจัว จัวจัวจัว
<laughs> ส่ายหัว
ได้ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ล้อเดียวเรามานะครับ จุ่มรอดเนอะ สู้ๆ
ครับโอ้แต่ละคน
แต่ละคนนะครับ ไอติ๊กติ๊กนะครับ เอามาเปลี่ยนนั่นนี่ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามา ทดสอบ มอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ หรือมอเตอร์คอร์สแห่งประเทศไทยนะครับ อยู่ยังไม่ถึงกึ่งกลางระหว่างทางเลยนะครับไหวไหมจ๊ะ นะครับสปิริตเข็นต่อนะฮะ กำลังใจอยู่ตรงนี้นะครับ โอ๊ย ค่ะ ยอมครับ
ไปทางตะวันออกเฉียงใต้
จะได้สวะ
ช่วงลงเขานะครับ
ทางออกแล้วนะครับ สมาชิกล้อเดียวเจียงฮายของเรา หลงกันมาสี่ชั่วโมงแล้วนะฮะ
ใช่ถนนอยู่ทางขวาไปเรื่อยๆ ไปลงไป
เราหาทางออกเจอแล้วนะครับตอนนี้ สมาชิก โอ้โห เจอทางออก น้ำตาจะไหล
ขอหวยสกรรมจ้า
ครับเราจะเดินทางกลับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่